둘, 셋.
ครั้งนี้เป็นการมาครบทีมเลย NCT Dream นะฮะ7คนรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็คาดหวังยังไงกับแฟนๆชาวไทยบ้างฮะ
이번에 우리가 7드림으로 세븐드림으로 태국을 방문하는 건 이번이 처음이에요. 그래서 태국 팬들이 어떻게 환영해 주실까 하고 혹시 기대하신 게 있으실까요?
뭔가 기대라기보다 우리가 좀 더 많이 기대를 하고 온 것 같 은 데 안 그래도 저희가 공항 도착했을 때 부터도 엄청 반겨주셔가지고
아, 네. 네. 네.
그냥 더욱 더 공연을 빨리 하고 싶다라고 생각을 했었어요.
พวกเรารอคอยที่จะเจอแฟนๆ มากๆ เลย อยากรีบมาหาทุกคนในประเทศไทยมากๆ เลย คือทุกคนมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆ และมารอกันเยอะมากๆ ที่สนามบินนะคะ พอเห็นทุกคนมากันเยอะแบบนี้
อืม
พวกเราอยากจะเจอทุกคนเร็วๆ มากๆ ในฮอลล์คอนเสิร์ตแล้วอะไรอย่างนี้คือสิ่งที่พวกเราคิดตอน
อ่า
ถึงประเทศไทยอะค่ะ
แล้วพอเจอแฟนๆเป็นยังไงฮะเมื่อวานนี้อย่างเมื่อวานเนี้ย
팬들 어제 팬들 공연에서 만났잖아요. 어떠셨어요?
일단 정말 오랜만에 만나는 태국 시즈니 여러분이었는데
네.
굉장히 열정적으로 환호성도 질러 주시고 응원도 해주시고 같이 되게 잘 즐겨주셔서
네. 네.
너무 저희 입장에서는 너무 행복했던 것 같습니다.
คุณเจโน่ก็บอกว่าคือเมื่อวานพวกเราก็เจอซิจนี่ชาวไทยก็คือแฟนๆชาวไทยไปแล้วในคอนเสิร์ตคือจะบอกว่า energy ของแฟนๆชาวไทยนี่คือสุดยอดจริง ๆ เลย
อ่า
ทุกคนแบบส่งเสียงกรี๊ดกันดังมากๆ แล้วก็ energy ของทุกคนดีมากทุกคนสนุกกันเต็มที่มากๆเลยพวกเราก็เลยมีความสุขมากๆด้วยในคอนเสิร์ตเมื่อวานค่ะ
บอกเขาเลยฮะคนไทยแบบว่ามีความสุขมากอีกสองรอบเนี่ยเสียงดังกว่าเดิมแน่นอน
태국 팬분들이 이렇게 에너지가 좋고 오신 게 너무너무 행복해서 오늘 그리고 내일 공연은 소리가 아주 더 많이 클 거래요.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถามถึงนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับ NCT Dream ที่ครองสถานะเป็น Triple Million Seller ศิลปินที่มียอดขายอัลบั้มกว่า 3 ล้านชุดถึง 2 ครั้งติดต่อกัน อยากให้พูดถึงความสำเร็จในครั้งนี้หน่อยได้ไหมฮะ
우리 NCT DREAM 분들이 triple million셀러를 두 번 연속 달성을 하셨어요. 정말 많은 인정을 받고 많은 사랑을 받고 계시는데 이런 성취에 대해서 어떤 소감을 갖고 계신지 궁금해요.
일단 큰 사랑을 주셔가지고 너무너무 감사하고요. 그리고 이제 많은 분들이 저희 노래로 통해서 더 많은 좋은 그런 힘을 얻으셨으면 좋겠고 앞으로도 더욱더 저희 NCT 드림이랑 좋은 에너지를 서로 주고받으면서 노래를 통해 한번 같이 행복한 추억 만들어 갔으면 좋겠습니다.
ก็คือขอขอบคุณมากๆสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของแฟนๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราทำเพลงออกมาทำอัลบั้มออกมา พวกเราก็หวังว่า ทุกๆคนจะได้ความกำลังใจจากเพลงของพวกเราด้วยและอยากให้มีความสุขผ่านเพลงของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลังจากนี้ไปพวกเราก็จะตั้งใจทำงานมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะตอบแทนในความรักแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขแล้วก็ energy ดีๆจากเพลงของพวกเราและพวกเราก็จะได้รับ energy ดีๆจากแฟนๆด้วยก็คือให้ energy ดีๆกันและกันนะคะ
และต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า NCT Dream เนี่ยได้รับการตอบรับดีจริงๆนะฮะจากแฟนๆทุกๆคนนะฮะรวมถึงสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ก็โอ้โหมากันอย่างล้นหลามจริงๆนะฮะ อยากถามว่าอะไรคือเคล็ดลับในความสำเร็จของ NCT Dream ฮะ
정말 많은 곳에서 NCT DREAM 분들이 많은 사랑을 받고 정말 인기가 많다는 걸 아실 수 있는데 오늘도 기자분들이 정말 많이 오신 거고 해가지고
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
정 말 큰 성과들도 많이 달성하고 했는데 NCT DREAM의 성공 비결이 어떤 성공 비결이 있을까요?
제가 생각했을 땐 저희 드림이들의 서사 스토리와 드림이들의 우정이지 않을까 싶습니다.
น่าจะเป็นเพราะว่าเคล็ดลับของพวกเราก็คือ friendship ของพวกเราหรือเปล่าครับที่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความรักของพวกเรา
ไหมฮะทุกคน
맞는
Beautiful.
맞다고 생각하시나요?
ส่งเสียงได้นะอย่าเขินอาย
반응하셔도 된다고 다들 쑥스러워하셔가지고.
เนี่ย นั่งจนเกรงไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะเอาล่ะอยากทราบว่าเป้าหมายในอนาคตของ NCT Dream คืออะไร
그러면 우리 NCT DREAM의 향후 목표는 무엇일까요? 앞으로 이루고 싶은 골 같은 거. What's your goal?
뭔가 진짜 더 많은 곳에서 더 많은 저희 팬분들, 시즈니들을 만나고 진짜 그러고 싶어요.
네,
네.
เป้าหมายของพวกเราก็คือว่าพวกเราจะขยันหาโอกาสที่จะไปหาแฟนๆในหลายๆที่และหลายๆประเทศด้วยครับแล้วก็ให้ได้แฟนๆมากที่สุดด้วย
ไหนๆก็ใกล้สงกรานต์จะได้เก็บเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเก็บเป็นของขวัญให้กับแฟนๆใช้ในช่วงสงกรานต์
ค่ะ 왜냐면 은 태국 설날은 4월이에요. Thai New Year가 4월이고 송크란이라고 부르거든요. 송크란 축제 기간이 있는데 팬들을 위한 선물로 이걸 우리가 지금 불러놓으면 어차피 다음 달이니까 좋아하시지 않을까 해가지 고
아, 좋, 좋, 좋 죠.
오케이.
ได้เลย
ฮะ
도전.
เป็นเพลงที่ดังมากฮะ
너 무너무 유명한 곡이고 네.
พร้อมไหมฮะ
준비되셨나요?
หรือจะขออนุญาตลองให้ฟังสักหนึ่งรอบก่อนได้ไหมฮะ
한번 불러 드릴 테니까 한번 들어보세요.
โอเคไหมฮะ
괜찮으시죠?
Yes.
ทุกคนปรบมือนะฮะทุกคนปรบมือนะ โอเค คือมาร์กกับแฮชายเขาน่าจะคุ้นเคย
근 데 약간 마크 씨랑 해찬 씨가 보는 표정이 아, 난 너 뭐가 뭘 할 줄 알 것 같아. 약간 이런 얼굴로 보고 있어가지고.
Let's go.
โอเค โอเคพร้อมนะพร้อมนะโอเคปรบมือ
<laughs> 아, 준비 되셨 으면 불러볼 게 요.
Okay, okay.
หน่อยฮะ
네.
ไม่ใช่ครับปรบมือให้เขาจังหวะนุ้ยฮะ
잠깐만.
박수를 이렇게 쳐달라고.
โอเค นับมานับมา
아. 1 2 3.
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนไงจ๊ะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ง่ายมาก
이게 약간 한국어로 치면은 우리가 왜 설날에 까치까치의 설날에 이런 느낌으로 그런 가 요예요.
ดูจาก รอยยิ้มแล้วเจโน่ร้องได้เลยใช่ไหมฮะ
제노 씨 바로 할 수 있을 것 같은 표정인데 지금 뭔가 자신감이 아니에요.
ไม่ได้
ไม่เลยไม่เลย
ไม่ได้หรอก
Okay, together.
자 พร้อมกันช้าๆ
โอเคได้ทีละท่อนมา
Let's go.
하나씩 하나씩 부를 테니까 따라 불러주세요.
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้อง
ฟ้าใหม่ละละลอย
ดีมากเพราะว่า
아주 좋아, 아주 좋아.
เวอร์ชั่นจริงๆเขาต้องร้องพร้อมๆกันหลายๆคน
왜 냐면 진짜 버전이 이렇게 다 같이 여러 명이 부르는 게 맞거든요. 혼자 부르는 노래가 아니에요, 이게.
오.
อีกทีนะฮะ
한 번 더.
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้อง
ฟ้าใหม่ละละน้อง
สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
สงกรานต์ร้องสลันเพลงลง
สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
ร้องเพลงโทน
โนนไงจ๊ะโทนปะโทนโทน
โน้ยจับเดินปักทนทน
ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ทางโยทางโยโยโยใจ
ปรบมือสิฮะรออะไร คนไทยบางคนยังร้องไม่ได้
이게 좀 어려운 노래여가지고 태국 분들도 잘 못하세요. 근데 너무 잘하신 거라 고.
แต่ NCT Dream ร้องได้ปรบมือฮะ
너 무 잘 하셨 어요.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พอใจไหมฮะสื่อมวลชน
너무 너무 마 음에 드셨대요.
พอใจนะ เอาล่ะ ถึงอยากร้องอีกครั้งเหรอฮะ
왜 또 <laughs> 왜 혼자 부르시려고 그런 건 아니죠?
아, 저번에도 너무 재밌었는데 이번에도 너무 재밌었는데 너무 감사하다고요.
네. เขาจำได้ว่าครั้งก่อนอะตอนที่สอนร้องเพลงอะเขาจำได้ว่าสนุกมากตลกด้วยครั้งนี้วันนี้ก็สนุกมากก็เลยอยากจะขอบคุณ
ใช่ ใช่ ขอบคุณฮะขอบคุณทุกคนฮะ
감사합니다.
ฮะ